วันที่ เก้า เดือน สิบสอง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุ โอม น้อมกราบอัญเชิญบารมีแห่งองค์มหาเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล เทพยดาผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่ทุกชั้นฟ้าและผืนปฐพี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาพระรัตนตรัยและขอขมากรรม อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดพลาด ล่วงเกินต่อ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงโปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ขอให้กรรมทั้งหลายจงเป็นอโหสิกรรมแก่กันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อัญเชิญมหาเทวาและเปิดประตูโชคลาภ ปรมังเทวา อนุปัตโต ศรีสวัสดิ์ทิพมงคล ชัยมงคล องค์เทพเทวดาเปิดประตู พรหมชั้นฟ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระอิศวร พระนารายณ์ พระพรหม มหาเทพทุกพระองค์ ท้าวโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจตุโลกบาลผู้ยิ่งใหญ่ เทวาอารักษ์ประจำทิศ เทพยดาประจำดวงดาว เทพยดาที่สถิตในสวรรค์ชั้นฟ้าทั้ง สิบหก ชั้น เทพยดาที่สถิตในบาดาล และเจ้าที่เจ้าทางณสถานที่นี้ ขออัญเชิญจงเสด็จมา เปิดทางแห่งโชคลาภ เปิดทางแห่งความสว่างไสว ขจัดอุปสรรคและอันตรายทั้งปวงให้มลายสิ้น ขอให้จิตวิญญาณของข้าพเจ้าจงบริสุทธิ์ผ่องใส รับพลังจากจักรวาล และบารมีแห่งเทพเทวาโดยสมบูรณ์
ขออัญเชิญทรัพย์สินทั้งเก้าทิศ ทิศบุรพา ทิศอาคเนย์ ทิศทักษิณ ทิศหรดี ทิศปัจฉิม ทิศพายัพ ทิศอุดร